สวัสดีค่ะหญิงลีศรีจุมพลค่ะ อันนี้อยู่ที่บ้านพักหญิงลีนะคะ อยู่ที่ถนนเพิ่มสินค่ะ ด้านหน้าจะมีฟิตเนสเปิดให้บริการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักกับทีมงานค่ะ เมื่อกี้เห็นหญิงลีดู ดูต้นไม้ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ ซึ่งมีความชอบ มีความสุขในการปลูกใบไม้สีเขียว เอาแบบเวลาเราทำงานหนักมาเราเห็นสีเขียวแล้วมันจะเอ่อเอ่อเหมือนแบบเราชุ่มชื้นใจนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ถั่วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองที่หญิงทำค่ะ ซึ่งรุ่นแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นการทดลองด้วยตนเองนะคะ ซึ่งไปเห็นมาจาก YouTube แล้วเขาปลูกแล้วมันได้ผลผลิตดี แล้วก็เลยรู้สึกอยากปลูก เห็นเป็นลูกออกมาแล้วได้กินฝักแล้วก็ได้ วางข้างรั้วให้มันสวยค่ะ ไปดูอันที่มันล้มเหลว <laughs> ได้ผลก็มีล้มเหลวก็มีนะคะคุณผู้ชม ฝั่งนี้ถือว่าล้มเหลวค่ะ ฝั่งนี้เป็นเป็นเป็นถั่วพุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันออกลูกอยู่ก็เลยเดี๋ยวให้มันให้มันหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวให้มันหมดอ่าเดี๋ยวให้มันหมดไอให้มันหมดวายก่อนถึงจะทิ้งเพราะว่ามันยังได้กินอยู่นะคะ มันเกิดจากการที่หญิงลีปลูกใส่กระถางเล็กนะคะ ซึ่งการปลูกใส่กระถางต่ำอ่ะปุ๋ยมันจะหนีเพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำหมดอ่ะน้ำปุ๋ยมันไหลหนีหมดเลยสารอาหารไหลหนีแล้วก็หญิงปลูกถี่ไปนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าอันนี้มันเป็นรุ่นของถั่วพุ่มมันไม่โอเคมันมันมันไม่ไม่ไต่พาไปดูบนบ้านดีกว่าค่ะ ชั้นห้าเนาะขึ้นไหวไหมคะคุณคะ
ขึ้นไหวครับ
สู้นะคะ
สู้เลย
ไปค่ะไปเลยนี่ก็คือฟิตเนสนะคะ อยู่ตรงด้านหน้านี่คือฟิตเนสค่ะ
นะ
ค่ะสำหรับชั้นสองตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่ซ้อมเต้นค่ะอ๋อตรงนี้ซ้อมเต้นค่ะ แล้วก็ปิดปิดเลื่อนกระจกแล้วก็ซ้อมเต้นกันตรงนี้เป็นห้องอัดค่ะ
อืม
เป็นห้องอัดห้องร้องค่ะเปิดไฟได้ค่ะ ปิดล็อกอยู่ นี่ค่ะห้องอัดก็ ก็จะแบบว่าสบายๆบ้านๆนะคะ ตรงนี้ซ้อมเต้นกันไปขึ้นชั้นห้าค่ะ
ชั้นห้านี่ชั้นดาดฟ้า
ชั้นชั้นห้าค่ะ มันวายแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเราสวยๆนี่เอาฝั่งนี้เขียว
ก็ ถั่วฝั่งนี้ค่ะ คือได้กินเยอะมากแล้วแต่มันจะวายแล้วเนาะเนี่ย เมื่อวานขึ้นมาเก็บกับแม่เขียวเลิศเลิศ
หลายอยู่ฝุ่นอยู่ข้างล่างเต็มอยู่
น้องดิวเก็บมาเลยค่ะเก็บมาเลย
น้องหญิงอันนี้พันธุ์จากไหนครับ พันธุ์
ก็พันจากตลาดค่ะ ซื้อมาจากเกษตรเลยค่ะ
อืม
ซื้อจากเกษตรทั่วไปค่ะ
วันนี้คือแบบกำลัง
เก็บได้แล้วเนี่ย กินได้แล้ว
อันนี้ปลอดสารพิษด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ ไม่มี ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยปุ๋ยมูลวัวเอามาจากบ้านแล้วใส่รถแดนเซอร์มาเลย แดนเซอร์ไม่มีงาน เอาเอาใส่มูลวัวมาก่อนนี่
นี่ปลอดสารพิษแน่นอนนะ
ปลอดแน่นอนค่ะ
นี่กี่เดือนครับน้องหญิง อายุมัน
ประมาณสี่สิบห้าวันค่ะ ค่ะ
ครึ่ง
จะปลูกถั่วเนี่ยเคยมีความรู้เรื่องการปลูกผักอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็คือเป็นคนที่ชอบใบไม้สีเขียวนะคะ แล้วพอพอรู้ว่าถั่วมันปลูกง่ายมันแบบ เป็นคนที่ชอบแบบลงทุนน้อยอ่ะ มันถุงละสิบห้าบาทใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
แต่ว่ามันมาลงทุนกับดินกับกระถางนะคะ ก็เลยคิดว่าชอบอยากอยากลองดูเพราะว่าพื้นที่ข้างบนดาดฟ้ามันยังไม่ได้ใช้งาน ก็เลยลองดูค่ะ
อ่า
นี่
จริงๆแล้วไปทำเมนูอะไรบ้างครับ
ตำถั่วค่ะ ตำถั่ว
ทำไมเลือกปลูกแต่ถั่วฝักยาวอะคะ
ก็ก็ <laughs> อยากให้มันประสบความสำเร็จเป็นอย่างๆนะคะ นี่ด้านล่าง ด้านล่างด้านหน้าฟิตเนสค่ะ
มิติใหม่ค่ะปลูกชั้นห้า
<laughs> ถั่วลอยฟ้านะคะ เมื่อวานขึ้นมาเก็บแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าต้องเก็บทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแก่
คิดว่าจะปลูกอย่างอื่นเพิ่มไหม
อยากปลูกฟักทองกับบวบอะค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เยอะค่ะพี่กวาง นี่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 
นี่เราศึกษาจากไหนครับ
ศึกษาจาก YouTube ค่ะ ดูจาก YouTube นะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยๆ แล้วเขาปลูกถั่ว แล้วเขาสามารถปลูกถั่วออกแบบออกลูกประสบความสำเร็จจริงๆอะค่ะ
ก็เลยอยากปลูกกับเขาด้วย
ใช่ค่ะ อยากปลูกกับเขา เนี่ยสวยนะ
อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยัง
ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะเบื้องต้นแต่ว่า คือยังยังจัดระบบการวางยังไม่สวย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันลงตัวกว่านี้ก่อนนะคะเพราะมันเจอพายุแล้วเต็นท์ก็ปลิวไปเลยค่ะก็กลัวมันตกลงด้านล่างเลยนะเต็นท์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหญิงจะไปตำถั่วให้กินนะคะ ไปชมกันค่ะว่าวิธีการตำถั่วของหญิงแซ่บแบบไหนนะคะ สักงักงักสักงักงักมักคักคักสักยูงักงักเดี๋ยวเราจะมาตำถั่วกันนะคะว่าถั่วรสชาติฝีมือหญิงลีที่เป็นจังไหนเดี๋ยวฉันเน้นกระเทียมก็เน้นความเผ็ดนะคะ นะคะ ไม่เน้นความเผ็ดค่ะ อ่ะ วันนี้มีลูกมือค่ะน้องก้อย น้องก้อยเป็นน้องๆลูกศิษย์นะคะหญิงลีกำลังทำเพลงให้ชื่อเพลงบันไดดินระเบิดบันไดดินระเบิด อ่ะวันนี้อ่าครกนะคะก็ ไทยบ้านไทยบ้าน แล้วก็หญิงจะเน้น ตำถั่วโดยที่ไม่เผ็ดนะคะเพราะว่าการกินเผ็ดมากๆนั้นก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสามเม็ดก็พอ เน้นกระเทียมค่ะ กระเทียม
กระเทียมกี่กีบ
หลายกีบค่ะหลายๆเลยหอมแซ่บ แล้วก็โขลกค่ะ ฮัลโหล ต่อไปก็คือถั่วฝักยาวนะคะถั่วที่เราเก็บมานะคะล้างแล้วค่ะ
หยิบ ง่าย
เราไม่ต้องแช่น้ำเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมีมันจะมีลูกสั้นลูกยาว สางมันเด้อกระสางมันน้องก้อยช่วยตามค่ะเก่งมาก
ๆก้อยมา
อ่ะ ตามเลยค่ะก้อยตามเลย
ตามไปเลยนะคะ
จ้ะตามแห้งๆ ตาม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 
อ่า
สวยไหมคะคนตำถั่วดิฉัน สวยกว่าดิฉันอีกค่ะ ลูกศิษย์ดิฉันสวยกว่าดิฉันนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอขอฝากน้องก้อยการซินีด้วยนะคะ
ก้อยมีซิงเกิลแล้วนะ
จ้ากำลังจะมีซิงเกิลแล้วค่ะ
มีซิงเกิลใหม่ค่ะ
กับเพลงแรกนะคะบ้านท้ายดินระเบิดค่ะ
เออ
นี่
ไม่ต้องตำแตกมากนะตำแบบแตกแบบลูกลูกแตกลูกแตกมากแตกน้อยคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ
ให้พอได้กรอบ
จ้ะ
ๆจะกินแม่ค้าหรือว่าจะกินส้มตำค่ะ
อ่ะต่อไปเรามา เริ่มใส่ เครื่องปรุงแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านางนุชนะคะนางนุชส่งมาให้ ส่งมาให้พี่หญิงลี ชิมชอบค่ะ นางนุชวิลาวันน้องๆกันเองค่ะก็ใส่ไม่เยอะนะคะน้ำตาลเรามีเนาะใส่ใส่ไม่เยอะ นิดหน่อยแต่ถ้าตำถั่วเนี่ยใส่น้ำปลาร้าจะอร่อยมากน้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน ชูรสใส่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ
มานิดหน่อย
เดี๋ยวมันไม่นัว
เพื่อความ
นิดหน่อยค่ะ
ผงนัว
ผงนัวผงนัวผงนัว
ผงนัวนิดหน่อยค่ะ มะเขือเทศนี่คือแทนผงชูรสนะคะ ดูหน้าดิฉัน มะเขือเทศนี่คือมันจะตัดเค็มแทนผงชูรสนะคะเวลาเราใส่มะเขือเทศแล้วมันจะจืดลงไปนิดนึงพอดีเลยค่ะ
อืม
ใส่ไปเลยแล้วก็โขลกค่ะ น้องก้อยบีบมะนาวไม่ต้องเอาเปลือกลงนะ
เอาหมดเลยไหมคะ
เอาใส่เลย แล้วก็น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกเนี่ยจะพอดีกับ
อันนี้พอไหมคะหรือว่าเอาอีก
จะเลิศ เดี๋ยวเราชิมดูก่อน เอาช้อนมา ไม่แต่แสบเด้อ หอมบอกน้ำเนาะ
ฟุ้งแล้ว
อันเอาเอาเปลือกลงอีกก้อนหนึ่งให้มันหอม จึ๊บนั่น
อ่าตำใส่ลงไปเลย
อืมพอแล้วซิมก่อนเด้อ
เป็นไงคะ
เป็นไงบ้าง
เค็ม วิธีปรุงเพิ่มง่ายนิดเดียว
แก้เค็ม
แก้เค็ม
ใส่ถั่วลงไป
ใช่ แล้วก็เอ่อลักษณะนี้
มันบด
ใช่
อ๋อต้องทำอย่างนี้
อืมเพราะมันเค็มไงคะเราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะ อืม มั่วนิ่มจังเลยยิงลีเนี่ย
เคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเลย อันนี้คือไม่ต้องตำแล้วใช่ไหม
ไม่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 ต้องตำเดี๋ยวมันจะจืดเองค่ะ
ใช่ค่ะ มันเป็น signature ของคุณแม่หญิงลีนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
สูตรนี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะคะ
ไม่ทำมาตลอดเพราะว่าเค็มตลอด ทำมาตลอดเค็มมาตลอดผิดพลาดตลอด แต่วิธีการแก้มันมีค่ะ อ่ะเรามาลองมาลองตำเบิ่งเด้อ
อ่า
หยวกไหม
เปรี้ยวแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วค่ะ
ดูสีด้วย
อ่า
อืม พอดี วิธีตำ
ครับ
ส้มตำเสร็จต้องหมุนสากอย่างนี้ค่ะนี่แหละของแท้ค่ะเนี่ยของแท้เนี่ยนี่แหละเออ
นี่คือให้มันนัวใช่ไหม
ไม่มันทำความสะอาดสาก อ่ะ อุ้ยงามเด้อเป็นแต่แซ่บเด้อ
เอ๊ะทำไมกลืนน้ำลายกัน
โอ้ยหอม
อ๋อ
ปลาร้าน้องนุช
ตำถั่วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะส้มตำตำถั่วหญิงลีนะคะจากป่าถั่วฝักยาวของพวกเราค่ะ
เออ
มากินน้ำกันหลายๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเวลาว่างของหญิงลีนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมยามว่างโดยการผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดอยู่กับใบไม้สีเขียวก็คือได้ผลผลิตด้วยก็คือถั่วฝักยาวที่ข้างรั้วหญิงลีนะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่มันว่างเนาะแล้วก็ถั่วฝักยาวเราก็จะชอบทำตำตำแบบไทยบ้านไทยบ้านค่ะนะคะคนอีสานหรือว่าวัยรุ่นจะชอบกินส้มตำนะคะอ่าวันนี้มีอยู่ที่รีสอร์ทก็มีมะละกออยู่ที่กรุงเทพก็มีถั่วฝักยาวนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านแบบ เอาวิถีพอเพียงนะคะมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อหญิงลีขอฝากเพลงนะคะสำหรับผลงานใหม่ของหญิงลีก็คือมีเพลงสักงักงักสักงักงัก
สักงักงักสักงักงักมักคักคักสักอยู่งัก
มักคักคักสักอยู่งักงักนะคะก็อยู่ในช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะแล้วก็มีเพลงใหม่ข้าวขาวสาวรถแห่จวดจัดจวดจัดเด้อจ้า
สักงักงักสักงักงักมักคักคักสักอยู่งักงักสักงักงักสักงักงักมักเจ้าหลายสักอยู่งักงักแฟนภายนอลอคักคักเห็นหน้าเพิ่นแล้วสักงักงักเอาสะบอเอาคักคักอยากกินตับเพิ่นสักงักงัก